วันนี้เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบสี่ นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิตพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้บาทหลวงรณกรวรรณประธานกรรมการมูลนิธิชาวคริสต์ศาสนิกชนดั้งเดิมออร์โธดอกซ์ในประเทศไทยพร้อมด้วยบาทหลวงอาวุโสชั้นสูงโอเล็กเซลพานินผู้แทนบาทหลวงแห่งคริสตจักรนิกายออร์โธดอกซ์ประจำประเทศไทยเฝ้าถวายพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเทคนิคทองบรอนซ์ขนาด สามสิบคูณยี่สิบเอ็ด เซนติเมตรผลงานของนายอเล็กซานเดอร์โอชิโปจิตรกรผู้มีชื่อเสียงชาวรัสเซียพร้อมกรอบแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
วันนี้เวลา แปดนาฬิกาสิบห้า นาทีสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานดอนเมืองเพื่อประทับเครื่องบินพระที่นั่งของกองทัพอากาศเที่ยวบินพิเศษที่ อาร์ ที เอ เอฟ สองหกห้า เสด็จพระราชดำเนินไปสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามระหว่างวันที่ สิบสามถึงสิบห้า สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดมีรัฐมนตรีข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ฝ่ายต่างๆทั้งทหารตำรวจพลเรือนแม่บ้านเหล่าทัพผู้แทนสภากาชาดไทยและผู้แทนโรงเรียนในร้อยพระจุลจอมเกล้าเฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ การเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามครั้งนี้จะทรงติดตามความก้าวหน้าโครงการความร่วมมือระหว่างราชอาณาจักรไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามด้านการพัฒนาเด็กและเยาวชนตามพระราชดำริสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีโดยจะพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะครูจากโรงเรียนในโครงการตามพระราชดำริเข้าเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานความก้าวหน้าการดำเนินงานของโรงเรียน เวลา สิบนาฬิกาสามสิบสี่นาทีตามเวลาท้องถิ่นของกรุงฮานอยสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามซึ่งเท่ากับเวลาที่กรุงเทพมหานครสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินถึงท่าอากาศยานนานาชาติโหน่ยบ่ายกรุงฮานอยสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนางฟานทีกิมอเวงรองประธานสำนักงานประธานาธิบดีนายเหวียนเติ้นท่านอธิบดีกรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้เอเชียใต้แปซิฟิกใต้กระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามนายเลซวนแคนอธิบดีกรมบริหารและการคลังสำนักประธานาธิบดีนางสาวอุรวดีศรีพิรมเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยผู้ช่วยทูตฝ่ายทหารบกทหารเรือและทหารอากาศประจำสถานเอกอัครราชทูตและข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณกรุงฮานอยเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จหลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้วสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมมีเลียฮานอย ประเทศไทยและสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามมีความใกล้ชิดและราบรื่นในทุกมิติเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ได้ตกลงดำเนินความสัมพันธ์ทวิภาคีแบบหุ้นส่วนยุทธศาสตร์ที่เข้มแข็งผ่านการเชื่อมโยงสามด้านประกอบด้วยการเชื่อมโยงห่วงโซ่อุปทานการเชื่อมโยงเศรษฐกิจฐานรากโดยเฉพาะกลุ่มวิสาหกิจขนาดกลางขนาดย่อมและรายย่อยและธุรกิจท้องถิ่นและการเชื่อมโยงยุทธศาสตร์การพัฒนาที่ยั่งยืนระหว่างนโยบาย เศรษฐกิจชีวภาพเศรษฐกิจหมุนเวียนเศรษฐกิจสีเขียวของประเทศไทยกับยุทธศาสตร์การพัฒนาสีเขียวของสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามปัจจุบันทั้งสองประเทศมีแผนที่จะยกระดับความสัมพันธ์ทวิภาคีให้เป็นหุ้นส่วนยุทธศาสตร์รอบด้านเพื่อพัฒนาความร่วมมือทวิภาคีและพหุภาคีที่สอดคล้องต่อพลวัตปัจจุบันยิ่งขึ้น โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงานจากกรุงฮานอยสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม
เวลา สิบสี่นาฬิกาหนึ่งนาทีวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญาเสด็จออกแทนพระองค์ณวังสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้พลอากาศเอกเรืองวิทย์ศรีนวลนัทนายกสมาคมนักเรียนเก่าเยอรมันในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมคณะกรรมการสมาคมและมูลนิธิวัฒนธรรมไทยเยอรมันเฝ้าถวายเงินซึ่งเป็นรายได้จากการจัดแข่งขันกอล์ฟการกุศลเพื่อสมทบทุนมูลนิธิอนันทมหิดล เวลา สิบสี่นาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีเสด็จไปยังศูนย์การค้า เอ็มสเฟียร์ ในการประชุมวิชาการการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โอกาสนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการที่นำเสนอการผสมผสานเฉดสีสำหรับการใช้งานเพื่อเป็นแนวทางในการใช้สัดส่วนของสีในแต่ละกลุ่มสีให้ง่ายต่อการใช้งานจากหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ห้าโดยดีไซเนอร์แบรนด์ชั้นนำของไทยประกอบด้วย Warm Embrace โอบอ้อมอบอุ่นโดยแบรนด์สิริวัณณวรีใช้กลุ่มสีที่ถือกำเนิดจากความรักซึ่งความรักแรกคือความรักของครอบครัวให้ความรู้สึกถึงความรักความสัมพันธ์ความอบอุ่นที่ได้จากการสัมผัสการโอบกอดแสดงผ่านกลุ่มสีพาสเทลของดอกไม้นานาพันธุ์ Paradise Found สวรรค์เขตร้อนโดยแบรนด์ปฏิญญาและวิชรวิทย์ใช้กลุ่มสีที่ได้รับแรงบันดาลใจจากป่าฝนเขตร้อนทั้งทวีปอเมริกาแอฟริกาและเอเชียรวมทั้งแมลงและนก Silhouette of the Past เงาแห่งอดีตโดยแบรนด์อาคายศูนย์สองหกและวาทิตอิทธิใช้กลุ่มสีเฉดสี earth tone เคลือบฝุ่นให้ความรู้สึกถึงกาลเวลาความทรงจำร่องรอยความสงบที่ได้แรงบันดาลใจมาจากโบราณสถานสถาปัตยกรรมงานประดับตกแต่ง Iridescent Dream แพรวพราววาวฝันโดยแบรนด์ไอราดา มิลิน และแลมมีใช้กลุ่มสีเฉดที่ให้ความรู้สึกกระตุ้นสายตาปลุกเร้าพลังเติมความสนุกสดใสมีชีวิตชีวาสะท้อนการสร้างสรรค์ทางการมองเห็น จากนั้นทรงเป็นประธานในการประชุมวิชาการการพัฒนาองค์ความรู้เพื่อการพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งกระทรวงมหาดไทยโดยกรมการพัฒนาชุมชนดำเนินโครงการศึกษาและพัฒนาองค์ความรู้เพื่อพัฒนาผลิตภัณฑ์สู่สากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ เผยแพร่ และแบ่งปันองค์ความรู้เรื่องสีสันโทนไทย สีธรรมชาติบนผืนผ้า เครื่องแต่งกายและสิ่งทอ รวมทั้งการพัฒนาผลิตภัณฑ์แก่ผู้ที่อยู่ในวงการผ้าไทย เพื่อสร้างความตระหนักและกระตุ้นให้เกิดภาพลักษณ์ที่มีความทันสมัย จนเกิดเป็นรายได้ให้ชุมชน เพิ่มมูลค่าทางเศรษฐกิจให้ประเทศอย่างยั่งยืน ในการนี้พระราชทานหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทย และการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่ ห้า หรือ Thai Textiles Trend Book Spring Summer สองพันยี่สิบห้า แก่นายกรัฐมนตรี รัฐมนตรี ผู้บริหารกระทรวงมหาดไทย และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ซึ่งสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาทรงเป็นบรรณาธิการบริหาร มีแนวคิดว่าด้วยการเชื่อมต่อถักทอภูมิปัญญา Threads of Wisdom หมายถึงการถ่ายทอด การเชื่อมโยงสืบทอด และการผสมผสานภูมิปัญญาไทย เพื่องานหัตถกรรมไทยอย่างยั่งยืน จากนั้นทรงบรรยายในหัวข้อ การส่งเสริมและพัฒนาภาพลักษณ์ผ้าไทยสู่สากล ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด
ปีนี้มีมีความพิเศษมากเลยอย่างแรกคือเรามีของ
ร่วมกับนายกุลวิทย์เหล่าสุขศรีบรรณาธิการบริหารนิตยสารโวกประเทศไทย และนายธนนัทธนเศรษฐการ
เล่มนี้ เปิดหน่อยไหม
ผู้เชี่ยวชาญและที่ปรึกษาโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก มีพระดำรัสถึงเนื้อหาในหนังสือแนวโน้มและทิศทางผ้าไทยและการออกแบบเครื่องแต่งกายด้วยผ้าไทยเล่มที่
ขึ้นหน่อย
ห้า ซึ่งเริ่มจากการขับเคลื่อนงานศิลปหัตถกรรมของไทย ให้ดำรงอยู่ได้ในสังคมยุคใหม่ บนพื้นฐานทางวัฒนธรรม ชุมชน แล้วนำมาต่อยอด พัฒนาด้วยความคิดสร้างสรรค์ และนำไปใช้ได้อย่างยั่งยืน ตามเทรนด์ทั้งหมด สี่ กลุ่ม ที่แสดงให้เห็นถึงแนวคิดรักเคารพ
People การย้อมสี
และรู้สึก
คือ
และยังนำเสนอเทคนิคยอดนิยมของสิ่งทอไทยอาทิมัดหมี่
หน้าที่จะเป็นการตอกย้ำ มาจากแจ็คเก็ต
ยกดอกเกาะหรือล้วงขิดและจกพร้อมแนะนำรูปแบบเทคนิคการทอที่น่าจะนำกลับมาตีความใหม่
เพราะว่า อ่ะโชว์ต่อค่ะ อันนี้เป็น พื้น
เช่น ผ้าทอเกล็ดเต่าหลายขนาด ผ้ายกลายราชวัตรโคม ดอกใหญ่ และผ้าขิด ที่สอดคล้องกับกระแสแฟชั่นร่วมสมัย ในการนี้พระราชทานพระวโรกาสให้สื่อมวลชนเฝ้า
โอเค
และพระราชทานสัมภาษณ์
let's go คือที่พูด
โดยมีพระดำรัสถึงปัจจัยสำคัญในการช่วยพัฒนางานศิลปหัตถกรรมของไทยให้เข้าสู่อุตสาหกรรมแฟชั่นในระดับสากล
ที่พูดว่า ครอบครัว ความรักของ อีกอย่างหนึ่งคือที่หนิง รู้สึก มองอนาคตไว้ว่าอีกหน่อยสินค้าฝรั่งมันจะแพงขึ้นมาก ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์เนม garment หรืออะไรต่างๆนานา แล้ว เรารู้ว่าคนกลุ่มใหญ่ในเมืองไทยยังนิยมของแบบนั้นอยู่ และคนที่มัน middle หรือลงลงมาเนี่ยจะทำยังไงเขาจะอยู่กันยังไง เราก็เลยแค่ว่าอยากให้ ทุกท่านได้หันมามองว่าสินค้าไทย หลายๆชิ้น ผ้า garment porcelain everything เนี่ย เรายังมีของที่เทียบเท่าฝรั่ง แล้วเรายังจับต้องได้
ที่ศาลาสาไทยสมาคมในพระบรมมหาราชวังพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลเอกกัปปนาทรุดิตองคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับนายทรงศักดิ์ทองศรีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยและคณะเข้ารับไฟพระฤกษ์เพื่อเชิญไปจุดในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่ สามสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ เทศบาลเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดการแข่งขันกีฬานักเรียนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นแห่งประเทศไทยรอบชิงชนะเลิศระดับประเทศครั้งที่ สามสิบแปด จังหวัดร้อยเอ็ดเป็นเจ้าภาพภายใต้ชื่อว่าหอโหวตร้อยเอ็ดเกมมีการแข่งขัน สิบเอ็ด ชนิดกีฬาประกอบด้วยกรีฑาเทเบิลเทนนิสวอลเลย์บอลในร่มวอลเลย์บอลชายหาดฟุตบอลเซปักตะกร้อฟุตซอลเปตองแบดมินตันหมากรุกไทยและหมากฮอสแบ่งการแข่งขันเป็นสี่รุ่นคือรุ่นอายุ สิบสอง ปี สิบสี่ ปี สิบหก ปี และ สิบแปด ปีทั้งประเภทชายและหญิง
ที่บริเวณหน้าประตูพระวรุณอยู่เจนสวนจิตรลดาพระราชวังดุสิตพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมลราชเลขานุการในพระองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวออกรับเครื่องราชสักการะและผ่านพุ่มถวายพระพรชัยมงคลเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งรัฐบาลร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและผู้แทนภาคประชาชนเชิญเครื่องราชสักการะประกอบด้วยต้นไม้ทองต้นไม้เงินผ่านพุ่มทองผ่านพุ่มเงินและผ่านดอกไม้ธูปเทียนแพจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบสามคู่จากการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงเพื่อแสดงความจงรักภักดีและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจน้อยใหญ่เพื่อบำบัดทุกข์บำรุงสุขให้ราษฎรมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
ที่โรงพยาบาลนราธิวาสราชนครินทร์อำเภอเมืองจังหวัดนราธิวาสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ว่าที่ร้อยตรีตระกูลโทธรรมผู้ราชการจังหวัดนราธิวาสเชิญดอกไม้และตะกร้าสิ่งของพระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีไปมอบแก่อาสาสมัครทหารพรานพิทักษ์ชัยพวงอินและเด็กหญิงศรีตีอานิสาลาโมะที่ได้รับบาดเจ็บจากเหตุคนร้ายขว้างระเบิดแสวงเครื่องใส่ด่านตรวจบ้านบาตูท้าปฏิบัติการย่อยกองร้อยทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือที่สิบเอ็ดหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารพรานนาวิกโยธินกองทัพเรือหมู่หกตำบลปะลุกาสามะอำเภอบาเจาะจังหวัดนราธิวาสเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยทั้งสองครอบครัวต่างซาบซึ้งและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นอย่างยิ่ง
ที่ทำเนียบองคมนตรีพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานองคมนตรีเป็นประธานในพิธีมอบหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเล่มที่ สี่สิบสี่ ฉบับพระราชทานแก่นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยจำนวน เก้า พันสองร้อยแปดสิบเจ็ด เล่มสำหรับเชิญไปมอบให้แก่ผู้ว่าราชการจังหวัดในฐานะประธานกรรมการศึกษาธิการจังหวัดเพื่อมอบให้แก่โรงเรียนต่างๆใช้ในการศึกษาซึ่งจะช่วยให้เยาวชนและประชาชนได้มีโอกาสอ่านศึกษาหาความรู้สามารถสร้างประโยชน์ให้กับตนเองครอบครัวตลอดจนสังคมและประเทศชาติโดยมีนายเกษมวัฒนชัยนายจรัญธาดากนสูตรและนายอัมพลกิติอัมพลองคมนตรีร่วมในพิธีหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนฉบับที่ สี่สิบสี่ มี แปด เรื่องประกอบด้วยลิเกป่าหรือแขกแดงกลุ่มชาติพันธุ์ม้งวิทยาศาสตร์การกีฬาโลมาสีชมพูแมลงทับทรายคณิตศาสตร์ในธรรมชาติและโรคมือเท้าปากนอกจากนี้เยาวชนยังสามารถศึกษาเพิ่มเติมในรูปแบบของอีบุ๊กได้จากเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท สารานุกรมไทย ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช
ที่สำนักงานมูลนิธิชัยพัฒนาสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีองค์นายกกิตติมศักดิ์และองค์ประธานกรรมการมูลนิธิชัยพัฒนาพระราชทานพระราชานุมัติให้มูลนิธิชัยพัฒนาและสายการบินเวียดเจ็ตไทยแลนด์ลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือกิจกรรมเพื่อสังคมขยายผลโครงการของมูลนิธิมุ่งเน้นกิจกรรมการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืนเริ่มจากการปลูกป่าชายเลนและปล่อยพันธุ์ปลาน้ำจืดเพื่อสนับสนุนการบำบัดน้ำเสียโดยวิธีธรรมชาติตามแนวพระราชดำริในพื้นที่โครงการศึกษาวิจัยและพัฒนาสิ่งแวดล้อมแหลมผักเบี้ยอันเนื่องมาจากพระราชดำริจังหวัดเพชรบุรีเมื่อเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผลการดำเนินโครงการด้านการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเพื่อประโยชน์ให้ชุมชนโดยรอบเป็นแหล่งอนุบาลสัตว์น้ำสำหรับประกอบอาชีพประมงเพื่อนำไปพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างสมดุลตั้งเป้าหมายว่าภายใน ห้า ปีจะปลูกป่า ห้าแสน ต้นเพื่อเป็นต้นแบบการสร้างเครือข่ายความร่วมมือระหว่างภาคเอกชนและภาคชุมชนโดยมีมูลนิธิชัยพัฒนาเป็นแกนกลางอาศัยความเชี่ยวชาญจากทุกภาคส่วนร่วมบูรณาการงานพัฒนาสังคมควบคู่กับการจัดการสิ่งแวดล้อมเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างมั่นคงและยั่งยืน